วันนี้ วันที่ 6 ตุลานะครับ เวลาบ่าย 2 โมง 3 โมง สภาพท้องฟ้า ของตัวเมืองเชียงใหม่กับลำพูน จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนทางนั้นทางนู้นก็มีฝนตก ครับ ส่วนตัวเมืองเชียงใหม่ ดอยสุเทพ ก็มีก้อนเมฆขนาดใหญ่ปกคลุม อยู่นะครับ ในเชียงใหม่ ส่วนทางนี้แถว สารภี สารภีอยู่แถวนี้ ไม่ใช่สิสารภีก็อยู่แถวนี้แหละ ที่ น้ำท่วมขนาดหนักเลย แถวนี้จอมทอง แถวดอยอินทนนท์จะอยู่แนวนี้ สภาพบรรยากาศท้องฟ้า ตัวเมืองเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โอ้อันนี้ก้อนเบลอเลยอยู่บนหัวผมเลย รายงานให้เพื่อนๆทราบนะครับ ในเชียงใหม่ ที่เห็นข้างหน้าในดอยสุเทพ อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่จุดที่ผมยืนถ่ายนี่ก็คือจังหวัดลำพูน